โอ้คือต้องเสียนใหญ่เสียห้วยเสียนใหญ่แล้วเพิ่นเอาให้ราชทานว่า
โอ้
เออ
นักเท่าไหร่ก็ห้าบาทไปซั่นเนี่ย
ปาดโอ
ห้องไปที่โอ้
เออ
้
ยอยากได้เยอะอยากได้เยอะนออยากได้ก็บ่ได้แล้วเพิ่นเอาให้เรา
เออ เน้นล่างแต่ไปออกบน
อืม อ่า อ่าให้สองตัว
แต่ว่า ตรงๆเนาะ
อ่า ให้สองตัวสี่สองสองสี่
ครับผม
เนาะครับผมเนาะขึ้นบน เรียกว่าหลายเลยพี่น้องมีสามตัวกับสองตัวแต่ว่าเห็นพี่น้องอ่านั่นเอา
ไปตัดไปหมุนเอา
เป็นไรพองวดนี่เป็นไหนปล่อยสามตัวไปเป็นไหน
เออฝันดีอยู่นี่ล่ะ
โอ้
โอ้บัดนี้พ่อฝันสิ
เออเขาอยู่หรอก
โอ้ โอ
หือเขาอยู่
เออ้เขาอยู่
อืม
โอ้เพิ่นมาให้ตองวดไว้พี่น้องจำกันได้ไหมของพ่อสัปเหร่อนะ
ครับ
ยังก่อพ่อเจ็ดยังก่อ
เจ็ดห้าสาม
เจ็ดห้าสาม อ่าเอาชุดต่องวดสามตัวเม็ดเดียวเจ็ดห้าสามได้พี่น้องเด้อ
ผม
ฝันดีวะที่พ่อ
ฝันดีอยู่
ฝันว่าจังได
ฝันว่าเขาเอาทองมาให้
โอ
โอ้
้
โอ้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 
ทองเส้นแบบนี้
ป้าโท
เหลืองอุ้ยหุยหุ่น
โอ้โห
เอาเอาอันนี้ละไปไว้แค่ เป็นมุ่นเป็นมั่งว่าหันเขาให้ก็ได้เอาน้ำเขาไว้
เออ
โอ้โถเส้นบางใหญ่เลย
เออเส้นแบบนี้
โอ้ปาดโอ้
ว่ามันเขาอยู่หรอกเด็ก
อ่ะ
เพราะว่าเขาเอาทองมาให้เดียว
โอ
อืม
ฉันบอกเอาน้ำเขาสิใกล้อยู่อันนี้เอาน้ำเขาคน
้
เออ
เอามาแล้วเรียบร้อยแล้ว
เออใส่ข้อเหลี่ยมยับๆเนาะ
โอ้
โอ้โถ
โก้ปานหันเลยบานนี้
เอ้ยใส่ยางข้างเขาว่าบุ้ยทองนี่มันกินนี่เขียวมันนักเท่าไหร่นักห้าบาทไว้เห็นแล้ว
เออ
โอ
โอ้โถโอ
ว่าให้
้
้
เขา
อืม
ว่าโท
โอ้เขาว่าดีใจน้ำเนื้อว่าหั่น
เออ
ก็เลยว่า
อ่า
ได้แล้วก็เลยใส่ไปเขาว่าดีใจน้ำมันก็เลย ผู้คนก็เลยว่าเออเขาแล้วละเลขว่าหั่น
โอ้ปูเพิ่นเพิ่นมาย้ำดีวะ
สามตัวเขาแล้วว่า มาย่ำแล้วเขาแล้วว่า
อ่าเพิ่นบอกจังไดบ่เว้าฟังแหน่
บอกเจ็ดห้าเจ็ดห้าสามน่ะ
เฮ้ย
โอ
เออเจ็ด้ห้าสาม
เออ
ตัวเจ็ดห้าสามเนี่ย
เออ
โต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 
อ่าอ่าพี่น้องหากันได้ไปพี่น้องใส่ท่องย่างอ้อมบ้าน
เออ เออ
เออ
เส้น
เหลืองเออเฮ้อเลย
เออเส้นห้าวโปมือนี่
เออ
เออนักหาบาทว่าท่าน
พูดอ่ะ
ห้าบาทพุ่นตี
เออ
โอ้ยตั้งแต่ทีมงานก็บ่เคยใส่ด้วยครับห้าบาท้นี่
โอ ยเบอร์เราท่องห้าบาท
เคยแล้วเกิดมาได้เทีเดียวนี่เดียว
เออ เออ
ฝันได้ใส่พร้อมเลยแม่นบ่พอ
ใจพร้อมเอามาใส่ข้อเจ้าของคนนี้เลยยางน้ำทางไปเขาช่วงเป็นใจ
โอ้โถ เฮ้อ
โอ้มันคือได้ช่องเขียนใหญ่นักเท่าไรห้าบาทเลยเนี่ย
โอ้
เออ
ห้องบอกคนหมดบ้านเลย
เออเอามาใส่เราโอ้ยเพิ่นเอาให้ว่าจะได้เอาน้ำเพิ่นว่าเพิ่นท่านไหนว่า
อืม เออ
เออ
ไปใจนางทางไป
โอ้
เออ
ก็ช่วงเป็นเช้า
ย
เออ
เมียคือโหกูฝันจน
โอ้
ว่ามันกูได้อีบ่แม่นจนว่าซั่นล่ะ
ดีใจเวิร์ดบ่ดิ
โอ
ดี้ใจนะเนาะได้ใส่ท้องเนาะเกิดมาบ่ใส่ท้องถึงเที่ยเนาะ
เออ อ้าว
มาใส่ขึ้นว่านนี่เนาะโอ
เออ้
ย
สามตัวแตกงวดนี้พี่น้องสิบ่ได้ใส่ดีบ่เนาะบาทนี้เนาะ
เออ เออย่างไปใส่ไม่ได้คนทวง
ก้นช่วงเนาะ
ในความฝันอ่ะ
ในความฝันโอ้ก็ต้องเสียนใหญ่เสียห้วยเสียนใหญ่แล้วเพิ่นเอาให้ราชทานว่า
เออ โอ้
เออ
นักเท่าไหร่ก็ห้าบาทไปซั่น
ป้าโอ
ห้องไปที่โอ้
เออ
้
ยอยากได้เยอะอยากได้เยอะเนาะอยากได้ก็บ่ได้แล้วเพิ่นเอาให้เรา
เออ เออ
โอ้เขาเอาแล้วเด้เตี้ยเขาข่อยเด้เตี้ย
เออ
เอาแล้วเรียกว่าซั่นเดียวเป็นของเจ้าของแล้วว่าซั่น
อืม เออ
อ้าตัว
นั่นล่ะ
ดีใจคักเลยเนี่ย
เออดีใจได้มึงเมียขึ้นโอ้กูฝัน มึงข้อโอ้มีดีวะเนี่ย
เออ
เออ
โอ้เป็นที่ก็เป็นเนาะกูนี่ว่า
เศร้าเบิ่งข้อไว้เลยเตี้ย
เออ
ว่ามันเสียบ่แม่นตัวนี้ว่าฝันตัวนี้
โอ
เอาบัด้นี้หลังจากกันมาเพิ่นนัดว่าสิมาบอกสองตัวนี้มายังพอ
มาแล้วให้แล้ว
โอ
โอ้สองตัวก็ได้แล้ว
้ อืม
แปดเก้านั่นล่ะ
โอ้
หือ
แปดเก้าหั่นล่ะ
แปดเก้าขนาด
เออ
โอ
ตัวนั่นล่ะ
้
แต่ว่าบักนั่นก็มาอยู่
บักไหนพอ
ไผ
มันเอื้อนใจแล้วมันขึ้นเนี่ย
บักพี่ว่า
เออ
มันว่าจังได
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
สิไปยังเฮ้ย
เออ
โอ้กูก็หาเลาะหาลองเด้อ
เออ
เออใส่ท้องออกบ้านนี่เตี้ย
เออ
เออ
หืมเฮ้ย
เออ
เอารถยังเดี๋ยวเรียกนะเว้ย
เออ
โอ้
ตัวได้อย่าว่าบ่มึงสิตัวกูอีบ่ บ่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 
เออ
มันขึ้นได้แล้วว่า
เด้
โอ้
ตัวได้ว่า แปดสี่หนึ่ง
เฮ้ย
มันว่า
อืม
อ๋อโอ้กูยันตัวกูอีกเด้ว่า
เออ
เออ
บ่ตัวบ่ตัวงวนแน่นอนว่า
โอ
อ้
มันืว่า
ม
เลขผีบ้าแปดสี่หนึ่ง
เออ
อืม
อืม โอ้คนบอกถึงมันหลายเด้
เออ
เออผีบ้าเนี่ย
อืม
มาแตะผุ่นละว่าสันว่า เว้าซาตึงตึงอยู่วนไปบอกเลขข้างพุ่นพร้อมบ่
จักแล้ว
มองเขาเจ้ากำลังสิเฮ็ดวัดไหมอ่ะ
คุณที่
เออมองมันตายหันไว้นั่นดิ
ตายอยู่เทิงที่
แต่เทิงพี่บ่
เออแต่ว่ามันเที่ยวไปหัน
อืมอืมเขาเจ้าวัดช่วงซิกเชียงเคียงกันที่ใกล้ๆกันแล้วว่าสัน
อืม
เอออยู่ใกล้กันนั่นล่ะเพราะว่ามันตายอยู่นี่มันก็วัดที่ใต้หัน
อืม
อ
เออเออ
มันก็บ่ไกลกันดอกประมาณ
ืม
บ่พอกิโลดอก
เออ บอกไว้แล้วแม่นบ่พอ
บอกไว้แล้ว
โอ้โอ้บักอันนี้
อืม
บัวดังเลย เออ
โอ้แต่ว่าสองตัว
เอาแปดสี่หนึ่งคือเก้าสี่หนึ่ง
แปด
แปดบ่
แปดสี่หนึ่ง
อืม อืม แต่ว่าสองตัวเนาะว่าหันพุ่มภาคใต้เพิ่นมาให้กับสี่สองสองสี่เนาะพอเนาะ เอางวดนี้สองตัวเพิ่นให้แปดเก้าเด้อพี่น้องเนาะ
แปดเก้า
อืม
โอ้ สองตัวมาให้แปดเก้าเม็ดเดียว
อืม
สามตัวให้เจ็ดห้าสามบอกว่า
เจ็ดห้าสาม
อืม
เอา แปดเก้าก็จะลืม อ่า กลับไปกลับมาหกแปดนะครับเพื่อ เอฟ ซี ครับผม มีแปดเก้าเก้าแปดมีหกแปดน้ำเอาหัวขึ้นหัวลงไว้ให้เพิ่นน้ำเนี่ย มีโชคมีลาภเนาะ คนมากคักเลยบ่พอปูบุญศรีนี่
มา โดนเตือนอยู่เรื่อยมา
โอ้
มาเมื่อนี้
อื ม
นั่งน้ำกันเลยมาสิประมาณสองชั่วโมง
ปัดผู้คุยกันอยู่ขนาด
นั่ง คุยกันอยู่หั่น
คุยเรื่องวัดเรื่องว่า
มื้อนี้มีโอกาสว่างว่าหั่น
โอ้
โอ้
ทำวัดแล้วก็เลยออกมาว่าหั่น
อืม
อื ม
ว่าเขาพรรษาที่ละปูเขาก็สร้างต่อว่าหั่น
เออ
อ่า
ให้คุยเท่ากันเถอะมื้อนี้ว่าหั่น
ทำวัดแล้วเต้
มันใจเห็นหน้ากันคักเทียบอยู่นี่แล้วว่า
เออ
คุยกับผมมันก็สนุกสนานแหน่ผมก็เลยว่า
เออ
อ่า
อืม
คุยมาสิคุยหยังว่าหั่นล่ะเขาก็ว่า
อืม
นำอยู่นั่นล่ะเก้าแปดแปดเก้าเด้อ
โอ
อ่า
้
ล่างเนี่ยว่าหั่นบนเนี่ยอย่าลืมแท้ๆเจ็ดห้าสาม
อ
โอ้
ื
ก็ซ้ำให้อยู่
ม
โอ้
อื
แม่นบ่ล่ะปู่โอ้ยว่าแม่นแม่นคักแล้วล่ะว่า
ม
เออ
อืม
มั่นใจคักแล้ววะติ
เออมันใจคักแล้วล่ะเอาท้องให้นำแล้วซั่น
อืม
โอ
เออ้ โอ้จนจนเราฟ้องให้
เออ เขาเรียกเอาซ่องให้ขึ้น
เฮ้
โอ้
เอาซ่องว่า
โอ้โหถึงว่าได้แล้ววะเถอะเว้ย
เออเขาซ่องให้เอา
พ่อกับฝันพ่อกับมั่นใจพ่อพ่ออีก
อืม
ว่ามันใจจ้อฝันว่าเลยซ่องคักๆเนาะ
อ่ามันได้
อืม
เขาคักๆนี่
ดิ
เออ ว่ามาย้ำคักป่านนี้
จากที่เขาตัวไหลส่วนล่ะ
อืม
เขาแน่นอนเลย
เออ ที่บ้านสามตัวว่าวะติ
เนี่ย จะที่มาสามตัวจะที่มาสองตัวละ
อ
เออื
ม โอ้ไฟสิไงไปมันต้องสามหมดแล้วพอ
เออ
เออนั่นล่ะย่านสามอยู่
อ่า มันหลายแสนเติบอยู่ดิ
เออนักตั้งหาบาทเนาะ
อาบาทก็กันไม่กินเฮาปูมือนี่เนาะ
เออ
เออ
ใส่ย้อนลุงเพีย
โอ
โอ้้
อืม
บ่มันจ้ำสันนี่ย้อนลุงเพียฟองน้อย
เออ
ใส่ยมับมับมับไปเขาห้องขึ้นแถวโอ้นี่ฟองสินตอนในแถว
โอ้
นักเท่าไรอยู่หาบาทก็ห้องไป
โอ
ว่า
ที่แล้วเนาะห้อง้เต็มปากนี่ยังฝันน่ะ
เออ เออ
คนอยู่เรื่องคนว่าแล้วขอแล้วขอจังไรก็สถานเพิ่นมาว่าเพิ่นให้ว่า
เออ เออ
อื
หมู่เมียขึ้นโอ้กูฝันจนว่า
ม
โอ้
ตายตายฝันว่าเลยช่องบ่เป็นทาเด้อว่าซั่น
เออ
เออ
ดีใจปานนี้จนอยู่
เออ ได้กักได้เนี่ยป่านนี้วะดิ้
โอ ยได้คันเขาคักๆเด็ก
อืม
เขาคักๆที่พอ
แจ๊กที่เขาสามสองละ
เออ
อืม
ย่านสามคนเพราะว่าซ่องมันถึงไง
เออ
ว่า ทุกมื้อเลยจ้ะ
ว่ามันเขาบัดทั้งหาตัวคือวันดิทั้งหาบาท
จักเยอะ
สามตัวบน
จักแล้ว
เออ
เออสองตัวล่าง
บ่แน่นั่น
โอ
ห้าตัวพอดี้ดี
อืมย่านอยู่ตัว
เออ
อืม
โอ้มีหม่องจอดรถบ่ล่ะพ่อบัด
<laughs>
แต่เขาซุมนี้นี่ก็ห้อยหักก้อนเดียว
เออ
เออ
อย่าเฝ้านี้ไปรี่เด้อ
ไว้
เออ
จะสิไปทางไหนเดียว
เออ
ว่ามันสิเขาคักๆเลยเด็กเพราะว่าเขาเอาท่องถึงไงมาให้
โอ้ เออเออ บ่เคยฝันมาเลยท้องปานนี้ติพ่อ
อืม
เออบ่เคยฝันจักเดียวจะมาฝันขึ้น
อืม อืม
โอ้
เป็นก็เป็นไงผู้ด้วยนัก
เออ
เออ
มืออยู่วันย้อนก็ย้อนลุงผีเนี่ย
เออ โอ้ใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวอีก
ตาสะเลยติ
เพิ่งไงเพิ่งเหงา
โอ้
มันจะว่ามันสู่ผู้คุย
เออ
ใส่ลงไปนะข้อเอานุ่นเนาะ
โอ้เห็นว่า
เออ
ได้ท้องยางอ้อมบ้านเลย
โอ้ย่างอย่า
โอ้โซ่ท้องเลยวะนี่
เออ
โซ่ท้องนี่เขาก็ห้องเป็นใจ
เออ
โอ้คือท้องเสียนี่ใช่
เออ
มาจะใส่เพื่อว่าซื้อเท่าไหร่โอ้บ่ได้ซื้อเพื่อน
เออ
เนี่ย
เพิ่นเอาให้ราชทานเลย
โอ
เออ
นัก้เท่าไหร่ละห้าบาทที่
โอ
ปะโอ
ห้องเต็ม้ปาก
เออ้ ห้องบอกคนเบิดบ้าน
มัดบ้านนะห้อง
เออ
เออ
บอก
อืมห้าบาทแล้วเตี้ย
อืม
อืม
อื
อืม
ม อ้าว
พวกเขาอยู่บ่ซั่นดอก
เออ
อืม
ที่ได้คักได้แน่ผม
อื
เออ
มเอาพี่น้องเนาะฝากต้อน
มันได้ป่านนี้วะที
เออได้ป่านนี้ว่ามันเขาคักๆแบบนี้
พี่น้องพี่น้องที่ครับผม อืม
ในใจว่าเขาล่ะ
เออ
อ่ามีบ่มุมแท้ๆมันบ่พอ
นี่มุมมุมแต่แบบแน่นอนอย่างว่า
แน่นอนพร้อม
เออ
โอ้ขั้นเขาตลอดพรรษานี่รอเมืองตัวเตี้ย
เออ
เออ
แห่งพรรษาแห่งเขาดีมันบ่พอ
อืม
โอ้ยยังเขาดี
อืม
ผู้สีดังเป็นดังนะ
อ่า
เออ
ง่ายมาใหม่เตี้ย
เอออยู่เลย ยึดคำสาว
เออ
<laughs> โอ
เออ้ อืม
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 อื
อันนี้ปูสีเพิ่นมาย้ำแล้วเด้อครับ
ม
เอฟ ซี ครับผมอืม
อืม
เพิ่นมาย้ำให้แล้ว เอฟ ซีก็
อื
เห็นว่า
ม
พอศูนย์เพิ่นจนมั่นใจหั่นละ
อ่ะ
เออได้ท่องตั้งหาบาท
มาฝันซ้ำอีกเตี้ย
เออมาฝันซ้ำอีกต่างหาก
ตื่นเช้ามา เศร้าข้อไว้เลยเตี้ย
เออ
เจ้าหากับบ่มีแล้วเนาะฝัน ต้องต้องกินเงี้ยกูเหง้ากูด้วย
อืม อื
บ่เคยพอเลยเดี๋ยวว่าเกิดมาบ่เห็นท้องเหง้าแบบนี้
ม อืมอ่ะพี่น้องเนาะ
เย็น